ปลาย่างสวยๆ มาแล้วจ้า ปลาย่างนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งได้ค่ะ มีแต่ตัวงามๆ ย่างไฟหอมๆ เอาไปแกง เอาไปตำน้ำพริก เอาไปกินกับข้าว แล้วแต่ชอบตามใจเมนูเลยนะคะ นี่ ปลาย่าง ปลาย่างถูกเผา เราจะเอาไม้เสียบนะครับ เป็นปลาข่อนะครับ โอ้ย ปลาช่อนครับผม หอมๆ เลยครับ แล้วนี่ก็ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ สนใจสั่งได้เช่นเคยครับผม ข้อใหญ่ๆ ดูใหญ่ไหม ก่อไฟแป๊บนึงครับ เดี๋ยวย่างไส้กรอก ถ้าใครอยากได้แบบย่างก็สามารถสั่งได้นะครับ
แต่แม่แนะนำให้เอาแบบย่าง
แนะนำให้เอาแบบย่างนะครับ เอาไปเวฟกินได้เลย
เปรี้ยว
แล้วก็มันก็จะได้ไม่เปรี้ยวนะครับ
บางคนเพิ่นบ่มักเปรี้ยวแม่นบ่
กี่ไม้ครับวันนี้คุณแพรวา
30 จ้า
เว้าแฮงๆ หน่อยไม่ได้ยิน
30 จ้า
30 แบบย่างเนาะ
จ้ะ
แนะนำเป็นแบบย่างนะครับ ย่างหอมๆ ไปก็ถึงเวฟกินได้เลย
เพราะว่าพี่น้องบ่มักเปรี้ยวกะย่างไปเลย
เพราะว่าเฮ็ดใหม่ๆ
แม่น
เฮ็ดแล้วก็ส่งเลย
มันอาจสิเปรี้ยว ไปฮอดมันอาจสิเปรี้ยว เพราะว่ามันค้างคืนเนาะพ่อ
อาจสิเปรี้ยวนิดๆ แต่ว่าบ่เปรี้ยวหลายดอก
พี่น้องก็เลยว่า สั่งทั้งแบบย่างทั้งแบบบ่ย่างไหม ไปไหม ง่ายเลยนะ
เบิ่งเลย ขอใหญ่บ่ใหญ่ พุ้นน่ะ ใหญ่บ่ใหญ่พี่น้อง ธรรมดาเขาขายขอละ
15 20
15 20 พุ้นแหล้ว แต่ว่าแพรวาเฮ็ดแบบจุใจ เฮ็ดแบบให้พี่ให้น้องกิน กินอิ่มเลย
กินบ่อิ่มสิเฮ็ดเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง กินเพราะคาราคาซังโอ้แม่นนะให้กินคาราคาซังได้สั่งอีกอยู่
ตาหน่อยซักผ้ายางไว้ ซักเก็บไว้พี่น้องไว้คุ้มเข่าคุ้ม กันฝนกันหยัง ซักไว้ น้ำล้างอย่างดีน้ำสีดอย่างดี พลาสติกคุ้ม เวลาตากข้าวก็ ถ้าขี้คร้านเก็บก็เอาผ้ายางคลุมเลย เดี๋ยวมันสิกรอบ ก็เลยเอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็สิเก็บเข้าไปไว้ในห่ม ไส้กรอกบ้านทุ่งนะครับ เสร็จจากนี้ก็เอาไปส่งครับผม กับแพ็คของแพ็คปลาแพ็คหยัง ผู้ใดสนใจอยากได้ปลาย่าง ก็สั่งได้ครับผม ปลาย่างหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว add ไลน์มาหาแพรว่าได้พี่น้อง พี่น้องลางคน add ไลน์มาหาตาหน่อยลางเทียตาหน่อยบ่ค่อยได้ตอบไลน์ครับผม ลางเทียตาหน่อยลืมจังซี่เปิดอ่านแล้วก็ลืมจังซี่ตาหน่อยก็เลยบ่ค่อยได้รับ ให้ กะ add ไลน์แพรว่า หรือโทรมาสอบถามกับแพรว่าก็ได้ ถ้าสั่งกับตาหน่อยตาหน่อยลางเทียตาหน่อยลืมนี่บ่ได้ของเด้พี่น้อง ตาหน่อยค่ายากหลายอย่างลืม ย่างแล้วก็ ให้มันหายร้อนแล้วก็แพ็ค อยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง กับประมาณ อุ้ย สิเที่ยงแล้ว มื้อนี้ เสร็จช้า นี่ก็เพิ่งนอน ก็สิประมาณบ่ายโมงนี่ละบ่เกินบ่ายสองก็พอดีลูกตื่นพอดี ก็ได้ เสร็จเรียบร้อยก็สิได้เอาลูก
เนี่ยเสร็จเรียบร้อยก็สิได้เอาลูก
เล่นนำลูกไง ลูกตื่นพอดี เดี๋ยวสิเอาป้ายไปติดไว้ อันนั้นอยู่ผู้ใดอยากได้ไส้กรอกนำบ้านไหม วันนี้เปิดนะคะ ถ้าใครอยากได้ไส้กรอกก็โทรมาเบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวย่างออกไปให้นะ เฮ็ดแบบนั้นนะ ติดป้ายไว้คือยัง เขาเจ้าปล่อยเงินกู้แหมติดไว้ข้างตู้โทรศัพท์แหม <laughs> เฮ้ยคือยังร้านหมูกระทะแต่ก่อนเขาเจ้าติดไว้เห็นบ่
ติดไว้นำเสาไฟฟ้า
เออนำเสาไฟฟ้าหมูกระทะเห็นบ่ ข้อยเคยสั่งกินอยู่เด้ แต่ว่าอันนี้เราขายไส้กรอกเนาะเราก็ติดไว้ ผู้ใดอยากได้ไส้กรอก ติดไว้โทรมาเบอร์นี้เดี๋ยวสิเอาไปส่งเรือนอยู่ไสเห็นบ่ล่ะ เท่เด้ล่ะเฮ้ยว่าบ่ ความคิดสร้างสรรค์อยู่เด้
ต้องเฮ็ดป้ายใหญ่ๆ ป้ายน้อยๆคนแนมบ่เห็นเด้
ไส้กรอกบ้านทุ่งค่ะ
ผู้เฒ่าก็โทรบ่เป็นคือเก่า
ให้ลูกให้หลานเขาเจ้าโทรนั่นแหล้ว บ่ รับอยู่ ยามเรากลับเราก็หมุน ย่างไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆที่
ช่วยอุดหนุน
สั่งออเดอร์ซอยอุดหนุน ไปก่อนครับ สวัสดีครับ